ดอกกล้วยไม้นี่ชอบที่สุดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะซื้อมาปลูกอีกนะคะ สวยมากเลย ดูความสวยของเขา มั่งมีสีสุข ดาวเรือง เพชรล้อม สวยมากเลย เด็กๆโตมากเลยค่ะ โตไวมากเลย ดูต้นหอมผักชีนะคะทุกคน ดูโคนค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ อย่าไปปลูกทีนะ ปลูกหยอดเม็ดสองเม็ดพอ อันนี้เรากล้าลง ในกล่องนี้เลยค่ะ ถ้าเขาไม่ได้เกิดเยอะมากก็ ปล่อยให้เขาเติบโตในกล่องเลย ไม่ต้องแยกก็ได้ แต่ถ้ามันถี่กันเกินก็แยกออกไปปลูก ทีละต้นก็ได้ เห็นไหม อันไหนที่เขาอยู่คนเดียวก็ไม่ต้องแยก อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ว่ามาหลอมมาแหลม ไม่เป็นไรเราก็ปลูกลงในกล่องเลยไม่ต้องแยกเพราะว่าเขาน่าจะเกิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่เกินสิบต้นนะคะทุกคน ต้นผักหอมนะคะ ตามด้วยผักชี ขึ้นดีมากเลยนะคะเดี๋ยวจะบอกพิกัด ร้านพันเมล็ดนะคะทุกคน แบบพอดีพอดีมากเลยไม่แบบไม่แน่นเกิน สวยมากเลยนะคะ